ควายธนูคือผู้ปกป้องที่ซื่อสัตย์ที่สุดในสายเวทไทย มีหน้าที่เหมือนองครักษ์เงา ตำนาน ควายธนู สัตว์ไสยเวทแห่งการปกป้อง ควายธนูคือ ควายเวทมนต์หรือควายอาคม ที่สร้างขึ้นจากการปลุกเสกด้วยไสยเวทแบบโบราณ เพื่อใช้ป้องกันคุณไสยศัตรูภัยอาถรรพ์ทั้งในบ้านเรือนและไร่นา ในบางความเชื่อเชื่อว่า ควายธนูมีจิตวิญญาณจริง ๆ และสามารถออกไปต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายให้เจ้าของได้ การกำเนิดควายธนูต้องใช้ไม้คูน ไม้ลัก หรือไม้ไผ่ตรง ตัดในวันเวลาฤกษ์ดี แกะสลักเป็นรูปควายตัวเล็กๆ หรือใช้วัสดุธรรมชาติเช่น เขาควายหรือเศษทองเหลืองทำพิธีลงยันต์เป่าคาถาปลุกเสก โดยหมอผีหรืออาจารย์ขลัง พลังของควายธนูสามารถไล่ผีไล่คุณไสยได้ ป้องกันภัยจากโจรหรือผู้มีเจตนาร้าย สามารถส่งออกไปแทงผี หรือสิ่งที่มองไม่เห็นได้ทำให้คนที่ทำคุณไสยใส่เจ้าของ โดนสะท้อนของกลับใส่ตัวเองได้ ควายธนูคือผู้ปกป้องที่ซื่อสัตย์ที่สุดในสายเวทไทย มีหน้าที่เหมือนองครักษ์เงา แต่ถ้าใช้ไม่ดีหรือใช้ผิดวิธี สิ่งที่ควรปกป้องอาจกลายเป็นผู้ล้างผลาญเสียเอง คุณเคยได้ยินเรื่องควายธนูกันหรือไม่ เอามาแชร์กันได้เลยนะครับ